Lucky Day สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูพลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้กันนะคะ เราจะใช้ไพ่เจ้าหญิงนี้นะคะ ไพ่ของเราสวยมาก ขอบสีชมพูนะคะเพื่อนๆ เรามาดูกันซิว่าในวันนี้ตอนนี้เนี่ย พลังงานของคุณส่งบอกอะไรได้บ้างคะ คุณเป็นยังไงบ้างคะในวันนี้ตอนนี้ เรามาดูกัน 5 ใบค่ะ เพาะปลูก คุณกำลังทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง เราใช้คำนี้ได้ไหม คุณกำลังขมักเขม้นในการทำงาน ในการสร้างสรรค์งานของคุณออกมา มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาความใส่ใจ ซึ่งเป็นงานที่คุณมีความสุข เป็นงานที่คุณรัก และงานนี้อาจจะเป็นงานที่คุณทำคนเดียว คุณทำคนเดียว คุณกำลังมุ่งมั่นทุ่มเทเอาใจใส่ ใจจดใจจ่ออยู่กับงานของคุณ อยู่กับสิ่งที่คุณรัก อยู่กับสิ่งที่คุณทำนะ และคุณอาจจะเป็นคนที่รักอิสระ ชอบความเป็นส่วนตัว ชอบธรรมชาติ ไม่ชอบกฎเกณฑ์การบังคับ คุณน่าจะทำงานอิสระส่วนตัวของคุณเองนะคะ ได้ทำงานในสิ่งที่คุณรักอะประมาณนี้เป็นงานที่ต้องใช้ระยะเวลาในการทำขึ้นมา ตัวคุณเป็นยังไงอีกบ้างคะในวันนี้ตอนนี้ คุณเป็นอิสระเหนือเวลานะคะ คุณได้ใช้ชีวิตสบายๆ วางแผนชีวิตทำอะไรในแบบที่คุณต้องการได้ดั่งใจคุณเลยอ่ะ คุณจะทำอะไรก็ได้ จะพักตอนไหนก็ได้ คุณมีเวลาส่วนตัว คุณเป็นคนรักความสงบ สันโดษ ชอบหาความรู้ ชอบใช้เวลาอยู่เงียบๆคนเดียว คุณมีความสุขนะ ช่วงนี้คือพลังงานของคุณ คุณมีความสุขมากกับชีวิตของคุณณปัจจุบัน กับงานของคุณ กับการที่คุณได้อยู่กับตัวเอง ได้ทำอะไรตามใจชอบของคุณจริงๆ ได้เลือกเฉพาะในสิ่งที่คุณอยากจะทำ คุณไม่อยากทำอะไรคุณก็พักผ่อนได้ ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เป็นช่วงเวลาชีวิตที่คุณมีความสุขมาก หลายๆคนอิจฉาคุณนะ ในวันนี้ตอนนี้คุณเป็นยังไงอีกบ้างคะ แต่คุณก็คิดถึงนะ คุณมีคนที่คุณคิดถึงอยู่ คุณคิดถึงเขาคนนั้นใช่ไหม คุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันคนละที่ และด้วยบุคลิกลักษณะของคุณเองเนี่ย คุณเป็นคน รักสงบรักสันโดษน่ะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนน้อย ไม่ค่อยมีเพื่อน ไม่ค่อยพบปะสังสรรค์ผู้คน คุณทำงานในพื้นที่ของคุณน่ะ คุณทำงานส่วนตัว คุณอาจจะ อยู่เฉพาะที่ร้านคุณ ร้านคุณอาจจะเป็นบ้านคุณด้วย เป็นทั้งบ้าน เป็นทั้งร้าน หรือคุณทำงานในโลกออนไลน์ หรือคุณเป็นเกษตรกรเพาะปลูก คุณก็อยู่เฉพาะในพื้นที่ของคุณ คุณไม่ค่อยจะได้พบเจอ คนแปลกหน้า คนอื่นๆ หรือ คุณโสดคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะพบรักได้จากที่ไหนหรือยังไง แต่คุณมีนะ คุณมีคนที่คุณคิดถึงอยู่ เขาคนนั้นที่คุณคิดถึงใช่ไหม คุณคิดถึงเขามากๆนะในวันนี้นะ คุณได้คิดถึงเขาคุณก็มีความสุข ในวันนี้ตอนนี้คุณเป็นยังไงอีกบ้างคะ บางครั้งคุณก็ รู้สึกว่าเหงาๆแหละ มันเป็นน่าจะเป็นความรู้สึก คุณเป็นคนแข็งแกร่ง เข้มแข็ง แข็งแรงอ่ะ คุณป่วยไข้คุณก็ดูแลตัวเอง คุณเป็นคนเก่งที่สามารถดูแลตัวเองได้แบบ เกือบ 100% เลยนะคะเพื่อนๆ หรือช่วงเวลานี้คุณรู้สึก กระวนกระวายใจ รู้สึกปวดหัวอยู่บ้าง รู้สึกเหมือนตัวรุมๆ เพราะว่าพลังงานของใครคนนั้นที่เขาคิดถึงคุณ แล้วคุณก็คิดถึงเขา มันตรงกันพอดี เขาส่งมาถึงคุณก็ได้นะคะเนี่ย คุณมีความรู้สึกแปลกๆอะไรไหม โอ้ จริงๆด้วย ไพ่ความรู้สึกแปลกๆก็ขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้มันเป็นพิธีกรรมอะไรสักอย่างเนาะ เนี่ย แรงคิดถึงของคุณกับเขาเนี่ย มันน่าจะตรงกันนะคะ มันน่าจะตรงกัน เขาคิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา และพลังงานที่ส่งมาหากันเนี่ย มันรุนแรงมาก มันเข้มข้น มันเป็นคลื่นความถี่เดียวกันเนี่ย คุณกับเขาสามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึก บางอย่างต่อกันน่ะ ถ้าคุณมีใจตรงกันอยู่แล้ว คุณก็น่าจะรู้ว่าเป็นความคิดถึงความรัก แต่ถ้าคุณกับเขาเนี่ยยังมีสถานะที่คลุมเครือ หรือคุณก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร ยังไง คุณจะรู้สึกแปลกๆ รู้สึกเหมือนใจรุ่มร้อน รู้สึกเหมือนคิดถึงอะไรบางอย่าง ทำไมคิดถึงเขาคนนั้น หรือว่าทำไมคิดถึงใครก็ไม่รู้ แต่เหมือนจะคิดถึง แล้วคุณก็ ไม่อยากอยู่คนเดียวแล้ว ตอนนี้คุณอยากที่จะ มีคู่ พลังงานบางแบบนี้อาจจะดึงดูดคุณอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าอยู่คนเดียวก็สบายดี แต่ทำไมวันนี้คุณรู้สึกแบบอยากจะมีแฟนจังเลย อยาก จะมีคู่ อยากจะมีคู่เหมือนกับ คนอื่นบ้าง หรืออะไรแบบนี้ค่ะ อยู่ๆคุณก็อาจจะเป็นความรู้สึกนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะเพื่อนๆ เรามาดูกันต่อว่า ถ้าอย่างเงี้ยก็แปลว่าคุณมีเขาคนนั้นที่คุณคิดถึงแหละ เรามาดูเขาคนนั้นที่คุณคิดถึงกันนะคะ เนี่ยที่คุณคิดถึงอยู่ไพ่ใบกลางเนี่ยค่ะ แล้วเขาคนนั้นล่ะคะที่คุณคิดถึงเนี่ย จะเป็นคนที่คุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นใคร หรือเป็นคนที่คุณก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอะ แต่ทำไมรู้สึก อยากจะมีใครสักคนเคียงข้างกายจังเลยเนี่ยค่ะ เรามาดูกันว่าเขาคนนั้นเป็นยังไงคะ เขาเป็นยังไงอยู่ แล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ แล้วเขาเป็นยังไงอยู่ตอนนี้คะ โอ้ เขากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่สูญเสียจบสิ้นนะคะเพื่อนๆ อยู่ในอาการเศร้า อยู่ในช่วงเวลาทำใจ เขาอาจจะเพิ่งสูญเสียความรัก สูญเสียคนในครอบครัว เสียของรักไปนะคะเนี่ย แล้วเขาอยู่ในอาการที่กำลัง ไว้ทุกข์ กำลัง โศกเศร้า แล้วมันอาจจะมีความคิดนี้ มาถึงคุณน่ะ ยิ่งถ้าสมมตินะคะ ถ้าสมมติว่าคุณกับเขารู้จักกันอยู่แล้ว คุยกันบ้างอยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้ช่วงเวลาเนี้ยที่เขาเศร้านี่แหละ มันก็เลยมีความรู้สึกรุนแรงมาถึงคุณ คุณอาจจะรู้สึกแบบ อยากจะไปอยู่เคียงข้างเขา อยากจะปลอบใจเขา อยากจะพูดให้เขารู้สึกดีขึ้น ทำยังไงให้เขาแบบ คลายทุกข์ ตรงนี้ได้บ้าง น่าจะประมาณนี้นะคะเพื่อน เขาเป็นยังไงอีกบ้างคะ แล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ อ่อนโยน เขาเป็นคนใจดีมีเมตตา เป็นคน คิดดีทำดี เป็นคน ไม่เอาเปรียบใคร เป็นคนใจดี เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่อยู่ใกล้แล้วก็อบอุ่น เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขาก็รู้สึกแบบนี้กับคุณด้วยเหมือนกัน ช้าง ความมีเมตตา เมตตาใหญ่มาก ขนาดสัตว์ใหญ่อย่างช้างก็ยัง มีความเป็นมิตรให้เลย ประมาณนี้นะคะ เขาเนี่ยคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่า เขายอมศิโรราบกับคุณก็ได้นะ เขาแพ้ทางคุณ แพ้ความดีของคุณ แพ้ในความน่ารักของคุณนะคะเนี่ย แล้วเขาเป็นยังไงอีกบ้างคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณกับเขาให้มันเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป คุณคิดถึงเขาใช่ไหม เขามองถึงภาพอนาคต ที่เขากับคุณจะ มีด้วยกันได้ เป็นไปในทิศทางเดียวกันได้ ก่อร่างสร้างรักด้วยกันได้ ประมาณนี้นะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับเนี่ยแหละ การรับเหมาก่อสร้าง การต่อเติม การแก้ไข การซ่อมแซม เป็นช่าง เป็นวิศวกร เสาโทรศัพท์ด้วยใช่ไหมโอ้เขาทำงานหนัก คุณป่วยใช่ไหมคุณมีความรู้สึกถึงเขา คุณอาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัว เจ็บไข้ได้ป่วย เพราะตอนนี้สถานการณ์ของเขามันหนักเหลือเกินน่ะ เขากำลังสูญเสีย คนอันเป็นที่รักของเขาไป จากเป็นจากตาย ในภาพคืองานสีดำ และอันนี้คือแบกข้าวสาร ช่วงเวลานี้มันหนักสำหรับเขามากๆ การได้คิดถึงคุณ มันคือการเยียวยา มันคือช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้เขา เห็นแสงในอนาคต มีความหวัง สงบใจ ผ่อนคลาย แต่พลังงานที่เขาส่งไปถึงคุณเนี่ย คุณรับรู้ได้ถึงความเศร้าของเขา ความเสียใจ ความทุกข์ระทมของเขากับภาระที่เขาต้องแบกอยู่เนี่ย คุณก็อาจจะมีเนี่ยค่ะ ปวดหัวตัวร้อน รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว รู้สึกแปลกๆเพราะว่าคุณสองคนเนี่ย มีพลังงานที่เชื่อมถึงกันนะคะ เทพี เฮคาทีนี่มันเขาเหมือนเป็นพิธีกรรมที่แบบ เฉลิมฉลองเกี่ยวกับผลผลิตหรือเปล่า แล้วก็แบบมีการขอด้วยอะค่ะขอในสิ่งที่ต้องการแล้วก็จะสมปรารถนา ประมาณนี้ไหมคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณอีกบ้างคะ ในวันนี้ตอนนี้ นี่คือไพ่วิญญาณ โอ้พวกคุณมีจิตวิญญาณที่เชื่อมถึงกันจริงๆด้วยนะคะเนี่ย เหมือนกับเป็น คู่ twin flame อะ ความรู้สึกเนี่ยสามารถรับรู้ต่อกันได้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกยังไง อีกฝ่ายก็ถึงแม้จะไม่แน่ชัดว่ามันคือความรู้สึกอะไรกันแน่ แต่ก็รู้สึกไปด้วยอะ และถ้าคุณเคยเชื่อมถึงกันเคยคุยกันแล้ว คุณก็จะรู้ได้เลยว่า เฮ้ย อีกฝ่ายหนึ่งเขาต้องเป็นอะไรแน่ๆเลย มีปัญหากับเขาแน่ๆเลย มันส่งผลมาถึงคุณ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อ ว่า เราดูเขาก่อนดีกว่า แล้วสิ่งที่เขาคิด กับคุณ แนวทางความสัมพันธ์ของเขาที่จะมีกับคุณในอนาคตจะเป็นยังไงคะ แนวทางความคิดความรู้สึกความสัมพันธ์ในอนาคตที่เขาจะมีกับคุณคืออะไรคะ3ใบ หลังจากเรื่องนี้แล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อไปคะ พร้อมเดินทาง เขากำลังเคลียร์พลังงาน เคลียร์ปัญหา ในสิ่งที่เขากำลังเผชิญเรื่องหนักหนาสาหัสของเขาตรงนี้อยู่นะ เขามีคุณเป็น น้ำหล่อเลี้ยงใจ มีคุณเป็นเป้าหมาย มีคุณเป็นคนที่ทำให้เขาผ่อนคลายสงบใจ และ เห็นอนาคต เมื่อ ภารกิจของเขาตรงนี้เสร็จสิ้นน่ะ เขาพร้อมที่จะเดินทาง ไปสานสัมพันธ์กับคุณ ออกเดินทางอีกบทบาทใหม่ในชีวิตของเขานะ เริ่มต้นใหม่นั่นแหละ เริ่มต้นใหม่เขาพร้อมที่จะเดินทางไปด้วย energy ของความสดใสร่าเริง หมดภาระ ชัยชนะ เขาจะทำทุกๆอย่าง เพื่อ พร้อมเดินทางใช่ไหม อันนี้เขาวิ่งเลย พอเขาพร้อมปุ๊บเขาก็วิ่งเลย วิ่งไขว่คว้าชัยชนะของเขา ชัยชนะของเขาอาจจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ของคุณ เราถามว่าแนวโน้มในอนาคตความสัมพันธ์ของเขากับคุณจะเป็นยังไง เขาจะวิ่งตรงมาหาคุณเลยนะคะ เขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เก็บรายละเอียด ขี้หึง ขี้ระแวง หวงแหนในความสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะ เขาในระหว่างนี้ที่เขา อยู่ในความโศกเศร้า อยู่ในพื้นที่ที่มันไม่ใช่ที่ที่ได้อยู่กับคุณ เพราะคุณอยู่คนเดียวตรงนู้นเนาะ แล้วตัวเขาเองก็ประสบกับปัญหานี้อยู่ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เมื่อเขาพร้อม เขาจะวิ่งตรงไปหาคุณ เพราะคุณคือเป้าหมาย และความสำเร็จและชัยชนะของเขา ในระหว่างเนี้ยเขาก็ดูคุณอยู่เรื่อยๆนะคะ เขาก็ส่องโปรไฟล์คุณ คิดถึงคุณ ดูว่าคุณมีใครหรือเปล่า คุณคิดถึงเขาไหม คุณทำอะไรอยู่บ้างในแต่ละวัน คุณสบายดีไหม คุณยังรอเขาอยู่ไหม ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ไพ่ให้ความรู้สึกประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูคุณค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ความสัมพันธ์ในอนาคตระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไง หากเพื่อนๆถูกใจในคำทำนาย ชอบในการอ่านไพ่ของเรา อยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆของเราให้มีทุนทรัพย์ในการไปต่อนะคะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนโดยผ่านบัญชีพร้อมเพย์ การโดเนท 086-353-5965 เล็กๆน้อยๆ 5 บาท 10 บาท 20 บาทก็พอนะคะเพื่อน เพราะว่าเรายังไม่มีปุ่ม Super Thanks เรายังไม่มีอะไรนะคะ เราเป็นช่องน้องใหม่เพิ่งทำขึ้นมา มาจากพี่ lucky แมวโชคดีนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าบอกนะว่าเราเก็บไพ่มาสลับกันอีกแล้ว แป๊บนึงนะคะ นั่นไง มีไพ่สลับมา1ใบ เขาสีชมพูเหมือนกัน เวลาเก็บไพ่เราก็เลยเก็บผิดแน่ๆเลย ในอนาคตแนวโน้มความสัมพันธ์ที่คุณจะมีให้เขาเนี่ยจะเป็นยังไงคะ 3 ใบ แนวโน้มความสัมพันธ์ที่คุณจะมีให้เขาคนนั้นคนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะ 3 ใบ เขาพร้อมเดินทาง คุณก็พร้อมเดินทางไปกับเขาแน่ๆเลย คุณสองคนรอช่วงเวลารอจังหวะที่ พร้อมตรงกัน ใจตรงกัน ช่วงเวลาที่ใช่ คนที่ใช่ ช่วงเวลาที่ใช่ ประมาณนี้นะคะ เพราะคุณก็คิดถึงเขาอยู่แล้วแหละ คุณ มีแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตกับเขายังไง แอบมอง แอบมอง แอบมองเขาตามส่องตามสืบ เหมือนกันค่ะ ไพ่ให้อารมณ์เหมือนกันนะ ภาระ ขออนุญาตดูไพ่นิดนึง ภาระไพ่ใบนี้เนี่ย ถ้าคุณกับเขารู้จักกันอยู่แล้ว เคยอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่แล้วเนี่ย คุณสองคนก็อาจจะ มีปัญหาที่ทำให้คุณแยกจากกันไป เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีภาระหนักอึ้งเลยเนี่ย อย่างที่บอกไปนะคะเนี่ย งานหนักของเขาเนี่ย แล้วก็ในเรื่องของการสูญเสียของเขา อันนี้เขาอาจจะตกงาน เสียคนที่รัก หรือเขาเพิ่งเลิกลาหย่าร้าง เป็นไปได้หมดทุกเรื่อง แล้วเขาก็ยังมีภาระหนี้สินก็ได้นะคะเนี่ย ภาระหนี้สิน มีอะไรที่มันยังตามหลอกหลอนวิญญาณเขาอยู่เนี่ย มีอะไรที่แบบเขายังต้องชำระสะสางอะ ซึ่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา คุณก็รู้สึกดีนะ คุณก็ตามดูเขาอยู่เหมือนกัน เท่าที่คุณจะเห็นได้ เท่าที่เขาจะเห็นคุณได้ หรือ คุณคิดว่าเขาเป็นภาระ แล้วถ้าเขามาคุณจะหนีก็ได้นะคะ เนี่ย ถ้าเขาพร้อมมาหาคุณ เขาวิ่งมาหาคุณเต็มสปีดเนี่ย คุณก็หนีเขาไปอย่างนี้ก็ได้ หรือคุณพร้อมที่จะเดินทางไปกับเขาก็ได้ แต่ว่า คุณก็รู้อยู่แหละว่าสถานะภาพของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง คุณอาจจะเหนื่อยใจก็ได้นะคะ อันนี้อาจจะแค่เหนื่อยใจ หรือว่า ใจคุณเนี่ยก็แบ่งออกเป็น2อย่าง คือ ชอบที่จะอยู่คนเดียวแหละ แต่บางเวลาก็เหงาอยากจะมีแฟน แต่พอมีแฟนแล้วคุณรู้สึกว่า มันเป็นภาระไง มันเหนื่อย เพราะว่าโดยธรรมชาติของคุณ คุณชอบอยู่คนเดียว คุณชอบมีแฟนแบบ อาจจะไม่ต้องอยู่ด้วยกันแบบ 24 ชั่วโมง เมื่อคุณคิดถึง เมื่อคุณต้องการ ก็อยากที่จะมีเขาอยู่เคียงข้าง อะไรแบบนี้นะคะ มันก็เป็นไปได้ หรือคุณมีแฟน มีเขาเข้ามาในชีวิตแล้ว เหมือนมีลูกอ่ะ เหมือนคุณแบบไม่ได้แฟนอ่ะ คุณได้เด็กคนนึง เหมือนได้ลูกชายคนนึง ได้ลูกสาวคนนึงมาอยู่ในความ ดูแลของคุณน่ะ มันทำให้คุณเหนื่อย มันเป็นภาระของคุณแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ไพ่ก็สรุปประมาณนี้ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณและเขาที่จะเกิดขึ้น คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปของเรานะคะ ฝากกดติดตามเราด้วยนะคะ เราเป็นช่องน้องใหม่ Lucky Day สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ